ก้องซด พชร์มู
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวขออนุญาตเสิร์ฟน้ำหมาดำก่อนนะหมาดำจะเอาไหน
ค่ะคุณผู้ชมค่ะ <laughs> เอาวันนี้ดีกว่าค่ะหวานๆ
อันนี้ ได้เลยนะฮะ
วันนี้ค่ะก้องซดพชร์มูค่ะพบกับก๊อฟแก๊ปค่ะ
ครับ เจิ้นนะฮะ
ค่ะวันนี้เรามาที่ไหนพี่เจิ้น
บอกเลยครับวันนี้ครับเรามาที่เรือนช้างร้านอาหารและคาเฟ่นะครับอยู่ที่สมุทรปราการนั่นเองครับบอกเลยนะเป็นร้านนั่งชิลริมน้ำบรรยากาศดีใกล้กรุงเทพนะครับ
โอ้ย ค่ะ
อาหารนี่คือแบบมีอาหารทั้งอาหารไทยอิตาเลียนนะครับ
อ่ะ ไอ
และที่สำคัญกาแฟเครื่องดื่มนี่คือดี
มีหมดเลย
ดีมาก
ก็ต้องบอกนะคะว่าที่นี่ค่ะเดินทางใกล้มากนะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยอยู่แถวเนี้ยเพียบเลยตอนพระอาทิตย์ตกดินนะต้องบอกเลยบรรยากาศดีมากแต่ตอนนี้ค่ะคุณช้างเจ้าของร้าน
ฮะ
เขารอเราอยู่แล้วไปเลยดีกว่าค่ะ
ได้ฮะไปฮะ
อาดูดไปด้วย พี่เจิ้น
ฮะ
ตอนนี้นั่งอยู่กับเจ้าของร้านเรือนช้างแล้วสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ นี่พี่ช้างเจ้าของร้านนั่นเองครับ
พี่ช้าง
ก็เดินพูดถึงความเป็นไปเป็นมาของร้านนิดนึงครับพี่ช้างครับทำไมถึงมาเปิดร้านนี้ฮะ
ก็เป็นคนแบบชอบเที่ยวนะครับ ก็เห็นบรรยากาศดีอะไรเงี้ยก็เลยมาทำเป็นร้านอาหาร
ฮะ ครับ ครับ
แล้วก็มีโฮมสเตย์ด้วย
อ๋อ
อ๋อมีที่พักด้วยเหรอตรงไหนอะพี่ช้าง
มีครับ ก็จะเป็นริมน้ำครับด้านข้างสองห้องนั้น
อ๋อแล้วผมถามหน่อยสิว่าร้านนี่คือเปิดมานานยังครับพี่ช้างฮะ
อืม
เปิดได้3 ปีแล้วครับ
และอะไรคือจุดเด่นเลยของร้านเพราะไม่งั้นเนี่ยโอ้โหคนไม่หลั่งไหลเทมาแบบโอ้โหอย่างกับสายน้ำ
จะเป็นขึ้นชื่อเรื่องอาหารนะครับ
อืม
จริงเหรอ
ของเราจะเป็นอาหารไทย
อาหารไทยแท้เลยไหม
ครับ
ใช่
เมนูที่มาปุ๊บต้องทานเลยเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างครับพี่ช้างฮะ
ก็จะเป็นปลากระพงเรือนช้างอะครับ
โอ้อันนี้
อันไหนฮะ
ตัวนี้
อันนู้นเหรอ
เลย
ครับ
อันนี้คือเป็นสูตรของที่นี่เลย
ใช่ครับ
ชิมเลยพี่ไว้คุณแก๊ปชิมเลยดีกว่าเนาะพี่ช้างส่วนมากก็คือที่ร้านก็คือจะเป็นอาหารไทยซะส่วนใหญ่ใช่
มา
ครับจะเน้นอาหารไทย
ไหมฮะ แล้วก็ช่วงเย็นๆกลางคืนเนี่ยโอ้โหถ้าติดแม่น้ำแบบนี้
บรรยากาศดีม
บรรยากาศดี
ได้ข่าว
าก
ครับ
ว่ามีนักร้องสดมาด้วย
มีครับ
อันนี
มีดนตรี้สดทุกวันเลยปะคะ
มี มีทุกวันครับ
อ่ะเดี๋ยวมาชิมกันนะฮะอันนี้คือเมนูชื่อว่าอะไรนะพี่ช้างฮะ
ชิมก่อน
ปลากระพงเรือนช้างครับ
ปลากระพงเรือนช้าง
ปลากระพงเลย
อร่อยนะ
ครับ
มีความมีใส่กะทิด้วยไหมอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
หยอดนิดนึงครับ
ใช่ไหมเพราะว่ามันจะมีความนัวๆเค็ม
ใช่ครับ
มันจะเหมือนรสชาติคล้ายแกงคั่ว
ครับ
ออกแกงคั่วหน่อยๆแล้วก็สามรสเฮ้ยอร่อยอันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
ๆอร่อย
อันนี้เคยกินที่แรกนะรสชาติเนี้ย
ครับ
อืม
นี่อร่อยมากอร่อยมากคุณผู้ชมมาต้องสั่งนะ
ไม่เหมือนใครให้เหมือนใครจริง
เหลือเมนูต่อไปดีกว่าพี่เจิ้นห่อหมก
<laughs> มะพร้าวอ่อน
ห่อหมกทะเล
ทะเล
ครับ
โอ้ย
อันนี้คือแต่งสวยมากอันนี้เวลาเสิร์ฟลูกค้าก็อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยครับ
อันนี้ก็สูตรที่นี่เลยใช่ไหมลง
ฮะ
ที่นี่ครับ
ในมะพร้าวอ่อนต้องชิมเลยเดี๋ยว
พี่แก๊ปชิมเลยได้เลยนะแต่ว่าคุณผู้ชมครับที่นี่บอกเลยนะครับว่าราคาเนี่ยคือจับต้องได้นะฮะแล้วก็ใครที่ชอบบรรยากาศเนาะบรรยากาศแบบนี้นะลองนึกดูนะโหเย็นๆเนาะแบบช่วงพระอาทิตย์จะตกเนี่ยเนาะหรือว่าที่ตกแล้วลมโกกดีจังเลยแล้วมีเพลงเพราะๆนะฮะนี่เป็นไงพี่แก๊ป
บรรยากาศดีด้วย เข้มข้นมาก
นะฮะ ผมถึงว่านี้ดีมากเลยแล้วก็เสิร์ฟมาในขอบคุณครับ
ลองพี่เจิ้นลองชิม ให้เข้มข้นมาก
เสิร์ฟมาในนี้เลย ลูกมะพร้าวเลย
นี่ถ้าคลุกข้าวนี่ต้องยิ่งอร่อยมากแน่ๆเลยอ่ะเข้มข้นมากแล้วสมุนไพรแล้วมันมีความเผ็ดเนาะของใบอ่ะ
ครับ ใช่
texture คือละมุนมากอะคือแบบ มันนิ่มมากมันซอฟมากอันนี้ดีอันนี้ก็ดีนี่คือหลนอะไรพี่ช้าง
ใช่
ปูหล่นครับ
ปูหลนนี่นะฮะนี่คุณผู้ชมนี่นะฮะเอานี่โอ้โหพี่แก๊ป
ครับ
มาทั้งกระดองเลยเหรอ
ไม่ใช่ปูธรรมดาปู เนี่ยคุณผู้ชมดู
มาอย่างนี้เลยเหรอพี่ช้าง
ครับ
เป็นตัวเลยเหรอ
เป็นปูทะเลครับ
ปูทะเลเป็นตัวเลยพี่
โอ้โหปูทะเล
ปูไข่
แก๊ป เดี๋ยวนี่เลยกันเชียงเลยล้อกันเชียงปูเลย
นี่
นะฮะถามนิดนึงสิร้านตั้งอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ในซอยวัดแหลมฟ้าผ่าครับ
วัดแหลมฟ้าผ่า
อำเภอพระสมุทรเจดีย์
อ๋อ
จังหวัดสมุทรปราการ
แล้วที่พักของคุณช้างนี่คืนเท่าไหร่
ก็มี1,800ครับเท่ากับแบบริมน้ำอะไรเงี้ย
ก็ชิวๆเลยแล้วแต่ราคาเนอะ
ครับ
ราคาจับต้องได้นะ
ครบมากเลยนะมาเมนู
ครบมากนะ
พร้อมอาหารเช้า
ต่อไปดีกว่าเขามาเช้าด้วยเหรอ
เขามาเช้าด้วยเหรอนะฮะ
ครับ
มาก
อ่ะต่อมาเป็นเมนูนี้ดีกว่าแกงคั่วมั่งดีกว่านะฮะอันนี้เป็นแกงคั่วปูเนาะอาหารไทยเนี่ยทางร้านคือรสชาติถึงมากจริงนะ
เออ
ครับ
จริง
แล้วก็แบบถึงเครื่องเลยอันนี้แกงคั่วใบชะพูเนาะคุณผู้ชมรสชาติจัดจ้านมาก
ครับ
จริงเหรอเข้มข้น
ข้าวสวยมากคือจบเลย
ว้าย
กินอร่อยมาก
ว้ายพามาถึงอาหารไทยอีกอย่างหนึ่งดีกว่าอันนี้แกงส้มอะไรกันเนี่ย
ปูไข่ดอกไม้ดอง
โอ้ปูไข่หน่อไม้ดอง
โอ้โหพี่แก๊ป มาทั้งกระดอง
มาทั้งกระดองเลยอ่ะ
คุณผู้ชม เนี่ยแกงส้มปูไข่
ต้องชิมน้ำนะต้องชิมน้ำ
ได้เลยเดี๋ยวผมขออนุญาต
อร่อยไหมคะเจ้ากินคนเดียวเลย
ถึงเครื่องมากเลยอะนะ
ขอกินบ้างนิดนึงได้ไหม
ผมให้นี่พี่นี่เลย
<laughs> ยำเลยอันนี้เมนูยำนี่ยำอะไรคะ
ได้
ทางร้านเรียกว่ายำถาดยักษ์อะครับ
รวมหมดเลยนะคะมีทั้งไข่หมูยอหอยกุ้งมาหมดเลย
นี่มีปูด้วย
ไว้มีปูด้วยดิฉันขอชิมปูนะคะ
ได้เลยพี่แก๊ปได้เลย
นี่ดูสิโอ้โหมาทั้งไข่เลยอ่ะ
เป็นไงพี่แก๊ป โอ้โห
ปูสดมาก
ดีไหม
สด
ไม่สวยยังไงจับมาเมื่อกี้ตรงนี้
<laughs> ปูสดมากน้ำยำเลิศมาก
ครับ
อู้ทีนี้เผื่อคนเขาอยากมาอยากรู้ค่ะมีเฟซบุ๊กไหมอ่ะแฟนเพจอ่ะโอ้
ช่องทางการติดต่อ
ก็เรือนช้างครับร้านอาหารและคาเฟ่
หรือว่าโทรมานะครับที่เบอร์ด้านล่างได้เลยครับเดี๋ยวขึ้น
ใช่
ครับ
ช่องทางการติดต่อได้เลยนะฮะบอกเลยครับว่าใครที่มาแถวนี้นะฮะจะต้องมาที่นี่เลยนะครับบอกเลยว่าอันที่เนี่ยไม่ใช่อร่อยธรรมดา
ค่ะ ใช่
อร่อยจนต้องอะไร
กราบเลย
จนต้องกราบจริงๆนะฮะนะครับ
ครับ
อร่อยมากก็มีคาเฟ่ด้วยนะด้านข้างกับพี่เจิ้นน้ำเนิ้มกินก่อนก็ได้แล้วค่อยมานั่งหรือบางคนไม่กินข้าวก็นั่งชิลถ่ายรูปได้
อร่อย ครับ ได้เลยเนาะ
พูดไปเยอะแล้วตอนนี้มอบ
นี่ฮะนี่ครับเป็นป้ายมงคลนั่นเองครับมอบให้กับนะฮะเรือนช้างนั่นเองครับ
อ่า ค่ะ การันตีความอร่อยนะคะ
ครับอีกรอบหนึ่งครับคุณช้างครับฝากร้านนิดหนึ่งฮะ
ก็ขอฝากร้านเรือนช้างนะครับ เปิดทุกวันครับ10 โมงถึง4 ทุ่มครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณช้างมากเลยครับนะฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็หมดเวลาของรายการก้องซดพชร์มูครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก้องซด
พชร์มู